กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ ในโอกาสที่ศิษย์ได้เข้ามากราบ พระอาจารย์ที่สวนอตัมมยตาในช่วงปีใหม่นี้ศิษย์ก็เลยอยากจะขอโอวาทธรรมจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินชีวิตในปี 2564 ซึ่งก็คือปีใหม่ของพวกศิษย์เนี่ยนะคะ อยากให้พระอาจารย์ได้มอบโอวาทธรรม เพราะว่าช่วงนี้ทางสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วก็โรคระบาดทำให้ ศิษย์เองหรือแม้แต่เพื่อนๆเนี่ยก็วิตกกัน ไปเหมือนกันนะคะ ในเรื่องการดำเนินชีวิต ก็เลยอยากจะขอหลักธรรมพระอาจารย์เป็นที่พึ่งทางใจให้ศิษย์ด้วยเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรนะ ก็ เราบอกว่าปีใหม่ นะก็จริงๆปีมันไม่ได้ใหม่ ปีมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวัฏฏะของมัน คือมันวนรอบ มันไม่ได้ใหม่มันวนกลับมานะ เพราะนั้นไอ้การที่มันวนกลับมานี่ไง ไอ้โควิดมันก็เหมือนกันอะ มันก็วนของมันตามรอบนะมันวนกลับมา เมื่อก่อนเป็นฝีดาษ เมื่อก่อนเป็นอหิวาเป็นโรคหา มันก็วนของมันตามรอบนี่ก็คือถึงรอบของมัน นะเพราะนั้นมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติมันเป็นเรื่องปกติของมัน แต่คราวนี้เรารู้สึกว่าไม่ได้ตั้งตัว รับมือกับสิ่งที่มัน เป็นวงรอบ นะเราก็เลยไม่รู้ว่า เมื่อถึงวงรอบก็คือถึงวัฏฏะของมัน นะเพราะว่าความรู้เรามันยังเก่า นะเราเลยต้องอาศัยความรู้ใหม่ นะความรู้ใหม่ก็คือความรู้ของพระเจ้าซึ่งท่านรู้วิธีการที่จะ หักวงรอบ ก็คือวัฏฏะ แต่ความจริงความรู้เก่าของท่านเนี่ย นะถ้าคนไม่เคยรู้ นะมันก็จะหมุนไปตามวงรอบแล้วก็รู้สึกว่าหนึ่งรอบเนี่ยคือของใหม่ แต่จริงๆไอ้หนึ่งรอบอย่างเงี้ยมันคือของเดิม นะแต่อาศัยความรู้ที่พระองค์ทรงรู้ว่าเนี่ยมันเป็นของเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อถ้าเรามีความรู้ใหม่อย่างนี้ ความรู้ที่จะหลุดออกจากวงรอบความรู้ที่จะหลุดออกจากวัฏสงสาร ตรงนี้แหละ จึงจะมีปีใหม่เกิดขึ้น ปีนี้มันจึงจะใหม่ มันฉลาดขึ้น มันรู้มากขึ้นมันไม่โง่เท่าเดิม นะ แล้วไม่ใช่แค่ตะโกนว่าฉันฉลาดขึ้นแล้วนะ ไม่ใช่แค่บอกว่าฉันรู้มากขึ้นแล้วนะ เพราะไอ้ความรู้ที่ชอบทำให้คนอื่นเขาผิดเนี่ย นะความรู้ที่ชอบทำให้คนอื่นเขาผิดเนี่ยนะ ก็คือเราชอบว่าคนอื่นให้เขารู้สึกผิด แต่เราไม่เคยรู้ว่าที่เราไปว่าเขานะเราผิดยิ่งกว่า แต่ถ้าเราจะเตือนเขาให้เขารู้สึกสำนึกผิด แล้วตัวเราเตือนเขาด้วยเมตตา ด้วยความรู้จริงๆว่าเราทำได้แล้วนะถ้ามันทำแล้วมันดีอย่างเนี้ย เตือนได้ นะการพูดให้เขาสำนึกผิดเนี่ย จะมีแต่เพิ่มเพื่อน แต่การที่เราพูดให้เขารู้สึกผิดเนี่ย มันจะเพิ่มศัตรูเพราะนั้นเราจะรู้ได้ไงเมื่อไหร่ที่เราพูดแล้วเขารู้สึกผิดหรือว่าเมื่อไหร่ที่เราพูดแล้วเขาสำนึกผิด ถ้าเราพูดไปแล้ว เขารู้สึกว่าขอบใจเรา ที่ได้เตือนเขา อันนี้เราพูดให้เขาสำนึกผิด แต่ถ้าเราพูดไปแล้ว ขัดเคืองใจ ไม่ชอบใจไม่ถูกใจ อันนี้เราพูดให้เขารู้สึกผิด พระเจ้าก็ให้หลักในการพูดไว้ไง นะ หนึ่ง พูดแล้วเป็นเรื่องจริง สองเป็นประโยชน์ สามผู้พูดพอใจ พูดได้เลย เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องจริง มีประโยชน์แต่ถ้าพูดไปผู้พูดอาจจะไม่พอใจ รอเวลา เห็นไหม บางเรื่องเป็นเรื่องจริง แต่ไม่มีประโยชน์ พูดไป ถึงแม้คนฟังพอใจ ก็อย่าไปพูด หรือถ้ามันไม่จริงด้วยไม่มีประโยชน์ด้วย ฟังแล้วอาจจะพอใจ ยิ่งไม่ต้องพูด นะทุกวันนี้เราชอบพูดกัน เรื่องไม่จริงไม่เป็นประโยชน์ แต่คนฟังชอบ พูดกัน มันกลับกันพระพุทธเจ้าบอกอย่าไปพูด นะเรื่องใดจริง มีประโยชน์ควรพูด เรื่องใดจริง นะเรื่องใดไม่จริงแต่มีประโยชน์ ก็หาเวลาที่จะพูดก็ได้ นะอะไรต่างๆเหล่านี้พระองค์ก็ให้เวลาให้หลักการไว้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ของพวกนี้ มันจะเป็นความรู้ใหม่ แล้วมันจะเป็นปีใหม่ เพราะว่าอะไรความรู้ใหม่ๆ ที่มันไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่มันเปลี่ยนเรา คราวนี้เราชอบจะไปเปลี่ยนโลก แต่ตัวเราไม่เคยเปลี่ยน โลกมันหมุนไปตามวัฏฏะ เราก็เลยอยู่ในวัฏฏะนั้น แต่เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยน เธอจำไว้นะ เธอ กับโลก ถ้าเธอวิ่งช้ากว่าโลกเธอไปอยู่ในอดีต แต่ถ้าเธอวิ่งเร็วกว่าโลกเธอไปอยู่ในอนาคต แต่ถ้าเธอวิ่งไปพร้อมกับโลก เธอจะอยู่กับปัจจุบัน เพราะนั้นคำว่า นะจิตว่างหรือจิตนิ่ง จิตใจที่นิ่ง การมีใจนิ่งก็หมายความว่ายังไงหมายความว่า นะเราไม่ไปอยู่ในอดีต นะก็คือไม่ไปติดอยู่ในสัญญาเก่า ซึ่งเราช้า นะอันนี้จิตเราก็ช้าไปไม่นิ่ง หรือว่าวิตกเกินไปไปในอนาคต อันนี้จิตเราก็ ไปเร็วเกินไป มันก็ไม่นิ่ง นะเพราะนั้นถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน เราเคลื่อนไปพร้อมกับโลก มันก็เลยกลายเป็นโลกนี้ก็นิ่งจิตเราก็นิ่ง นะเหมือนกับคนสองคน นะที่ขึ้นรถ ความเร็วไม่เท่ากัน คันที่วิ่งเร็วกว่า ก็จะนำหน้าไปมองไม่เห็นคันที่วิ่งช้าก็ อยู่ข้างหลังแต่ถ้าเราวิ่งไปพร้อมๆกัน มันก็เหมือนว่ารถสองคันนี้หยุดนิ่ง เพราะนั้นจิตจะนิ่งก็คือจิตที่อยู่กับปัจจุบัน เพราะมันวิ่งทันโลก อยู่กับโลกอยู่กับปัจจุบัน คำว่าจิตนิ่งแล้วก็ฝากเรื่องหนึ่งนะฝากเรื่องหนึ่ง นะพวกเรา ก็ติดอยู่กับเรื่องถูกๆผิดๆกัน นะ เพราะนั้นเราชอบบอกว่า แกน่ะผิดคนนั้นผิดคนนี้ผิดนะ ทำให้เขารู้สึกผิด แต่เราไม่เคยเลยที่จะมานั่งสำนึกว่าเอ๊ะตกลงแล้ว เราผิดไหม เรารู้แต่ว่าเราจะทำให้เขารู้สึกผิดแต่เราไม่เคยรู้ว่าเราเนี่ยทำให้เขาผิดแล้วเราจะสำนึกผิด นะเพราะนั้นความรู้ที่ดีที่สุดก็คือรู้สำนึกผิดชอบชั่วดีเนี่ยนะเพราะฉะนั้นรู้ผิด เห็นผิดมันก็ทำผิด นะเสร็จแล้วเมื่อทำผิดตัวเองทำผิดก็ยังไม่พอไปทำให้ผู้อื่นเขาต้องผิดด้วยเพราะว่าบอกเขาว่านะเรามักจะทำให้เขารู้สึกผิด ทำให้เขารู้สึกผิดแต่ถ้าจะทำต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาสำนึกผิด นะเราไม่ได้บอกว่าใครผิด นะเราชอบโทษว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิด แต่เราไม่เคยพยายามที่จะบอกเขาว่านี่นะเพราะเหตุอย่างนี้นะ มันถึงมีผลอย่างนี้นะ แล้วให้เขารู้สึกผิดรู้สึกสำนึกผิดนะเนี่ยอันนี้จะดีกว่าสำนึกผิดนะแล้วก็มันจะไม่มีการขัดแย้งไม่มีความขัดแย้งนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าใช้หลักก็คือตักเตือนกันโดยธรรม นะตักเตือนกันโดยธรรมเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ก็มีอะไรก็ตักเตือนกันโดยธรรมนะแล้วก็ให้ตักเตือนกันได้ นะไม่ว่ายากสอนยากเป็นคนดื้อนะถ้าคนดื้อของเก่าของใหม่ก็คือเป็นคนดีไม่ดื้อไม่กระด้างนะก็จะเป็นคนใหม่ สมกับปีที่มันใหม่ นะแล้วก็จะได้มีสิ่งใหม่ๆนะเปลี่ยนเราเปลี่ยนโลกเราไม่เปลี่ยนโลกไม่มีวันเปลี่ยนเจริญพร